สวัสดีจ้าน้องสุรีรัตน์ พี่แอนสวัสดีค่ะพี่แอน น้องโบ เด็กชายพานุวัฒน์ แต่งตัวไป อัน โรงเรียนลูก ไปโรงเรียนน้องโนน่า <laughs> สวัสดีครับ ลีลาวดี <laughs> สวัสดีไอ้ลังสรรค์ ป๊าดคุณปลางาม คุณปลางามบอกแบบนี้ละจ้าคุณค่าที่คุณคู่ควรขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทรงนี้หน้าเด็กขยาย18อีกครั้ง กู๊ดไนท์โอ้ยผู้ใดเนาะกู๊ดไนท์สวยแล้วครับ คิ้ว ก็เอาคิ้วขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง คิ้วข่อยมันบ่ข่อยบ่ไปเฮ็ดคิ้วใหม่ดอกข่อยเอาคิ้วจั่งซี้ล่ะ แม่แม่ค่ะ แม่แม่ FC สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน ไอ้ลังสรรค์ FC วันที่20วันที่28มันคืองามแท้ <laughs> คืองามแต่เปิดออกอีกนะเปียงยี่ว่า วันที่28วันที่28เดือนนี้นะเจ้าค่ะ ท่านใดอยากไป เจอยายนีพบปะ กับยายนีเห็นโตจริงยายนีว่ายายนีจะสวยเหมือนใน คลิปไหมหรือว่ายายนีจะเป็นอีแก้วหน้าม้าเหมือนในคลิปไหม พบปะยายนีวันที่28เดือนนี้นะคะที่ริเวอร์ไซด์ ที่กรุงเทพนี่แหละเดี๋ยวแม่หนูนาลงแผนที่ไว้ให้ ท่านผู้ชม FC ที่ใส่เสื้อรุ่นเก่ารุ่นแรกๆที่แม่หนูนา ที่เฮาจำกันได้บ่เสื้อหนูนาสวีเดนนะ ผู้ใดใส่เสื้อหนูนาสวีเดนไปในงานจะมีรางวัลพิเศษมอบให้นะคะ เสื้อหนูนาสวีเดนที่แม่กับลูก นะผู้ใดมีเสื้อรุ่นบุกเบิกของแม่หนูนาใส่ไปในงานเราจะมีรางวัลมอบให้ แต่ชุดวันที่28ถ้าหาก FC คนสวยและรวยมากดักดำปื้อๆอยากไปเจอยายนีเป็นขาวเขียวนะจ๊ะคะขาวเขียวหมายถึงจะใส่กางเกงยีนเสื้อสีเขียวหรือใส่ กางเกงสีขาวเสื้อสีเขียวอะไรที่แบบสบายสบายของ FC ใน ถ้า FC อยากไปเจอยายนีนะคะ ถ้า FC อยากไปเจอยายนีอยากไปเห็นตัวตนยายนีว่ายายนีนี่มันตัวมันเล็กจริงไหม เสียงมันเป็นยังไงเอาหน้าตามันจะเด็กเหมือนใน คลิปไหมหรือว่ามันหลอกลวงประชาชน <laughs> วันที่28พบปะ จัดปาร์ตี้พบปะ FC แฟนคลับยายนีท่านใดอยากไปเจอยายนีหนูนาสวีเดนว่าเอวมันเนี่ย21จริงไหมรูปร่างมันเป็นยังไงหน้าตามันอุบาทชาติชั่วไหม <laughs> นะคะ เรียนเชิญเดี๋ยวแม่หนูนาลงไว้บนโพสต์ให้นะเจ้าคะ จำได้แม่นบ่ผู้ใดไปปาร์ตี้ยายนี้ตั้งแต่แรกๆนั่นไหมคะ แถวทองหล่อไหมจ๊ะไม่ใช่แถวทองหล่อแม่มันจะอยู่แถว หนู ก็จำไม่ได้มันไม่ใช่ทองหล่อแต่มันไม่ไกลจากทองหล่อ ริเวอร์ไซด์ ริเวอร์ไซด์ อะไรประมาณนี้แหละ เสื้อหายไปไหนแล้ว สงสัยต้องไปรื้อบ้านหาก่อนครับ <laughs> งานอะไรคะยาย งานปาร์ตี้พบปะ FC ยายนีเป็นงานปาร์ตี้ จัดงานปาร์ตี้พบปะ FC ที่เฮาบ่พ้อกันโดน FC ผู้ใดคิดฮอดยายนี FC ผู้ใดอยากมาหาโตแม่หนูนานะเจ้าค่ะ งานที่ริเวอร์ไซด์ งานเริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเจ้าค่ะ ทานข้าว พบปะทานข้าว กินข้าวด้วยกัน ทีนี้ถ้าหากท่านใดใส่เสื้อที่เป็นหนูนาสวีเดนแฟนเพจน่ะ รุ่นเก่า รุ่นเดอะ รุ่นบุกเบิกน่ะ ท่านใดที่ใส่ไปจะมีรางวัลมอบให้เป็นพิเศษนะเจ้าค่ะ ชุดใส่สีขาวเขียว ขาวเขียว แม่หนูนามักขาวเขียว เป็นขาวเขียว อาจจะเป็นกางเกงยีนก็ได้ค่ะ เสื้อเขียว กางเกงขาว เสื้อเขียวธรรมดา ปุ๊บปุ๊บเป๊ะๆของเราไป ไปกินคงกินข้าวค่ะ เป็นมันสวนสนาม เป็นร้านอาหารสวนใหญ่มากที่ริเวอร์ไซด์ตรงนี้ ใหญ่มาก อยากเจออยากกอดสักที เคยเจอตัวจริงที่เมกาหุ่นดี ดูไลฟ์บ่อย ดูไลฟ์บ่อย ขอบคุณนะคะ พี่จุมเปอร์ พี่จุมเปอร์ ใช่ไหมคะ อยากเจออยากกอดสักทีมานะคะ แม่ไปดูซิยายนีนี่มันเอวมัน 21 จริงไหมวะ เอวมัน 21 อีหลีบ่ อีนี้นี่ หรือว่ามันเป็นคนจังได้ <laughs> เสียงหัวมันเป็นจังซี่อีหลีบ่ อีนี้ หน้าตามันเป็นจังซี่อีหลี หน้ามันแก่หรือหน้ามันเด็ก ไปดูด้วยตัวตนดีกว่าไหม ด้วยความเคารพนะเจ้าค่ะ เผื่อ FC คิดถึงยายนี อยากไปหายายนี วันที่ 28 เดือนนี้นะเพคะ 28 เดี๋ยวแม่หนูนาจะลงโลเคชั่นไว้ให้ ขาวเขียวนะคะ ยายนีสวยมาก พี่เป็นปาภาสวยมากค่ะวันนี้ แม่ทำผมลุคนี้หน้าเด็กมากเลยค่ะ ผมทรงนี้หน้าเด็ก ขอบคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน แม่หนูนาขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนลูก ไปโรงเรียนลูกมื้อนี้ เดี๋ยวจะไปหาซื้อผักเยอะๆ เอามานั่งกินให้ FC หิวตามนะคะ <laughs> อันบัดที่นี่อย่าว่ายายนีดราม่าเด้อค่ะ ด้วยความเคารพเลย อย่าว่ายายนีหน้าม้านะคะ คลิปของแม่หนูนาไม่ว่าจะเป็นคลิปของแม่หนูนาเนี่ยแม่หนูนาก็อยากจะสงวนลิขสิทธิ์อยากจะสงวนลิขสิทธิ์ยายนีก็จะไม่อนุญาตให้ใครเอาคลิปยายนีเอาไปเล่นๆคลิปกินข้าวของยายนีคลิปกินของยายนีนะคะ แม้กระทั่งคลิปครอบครัวแบบนี้ยายนีก็ไม่อนุญาตให้ใครเอาคลิปยายนีไปลงบนโลกโซเชียลนะคะ คือมันไม่มีความจริงใจ มันไม่มีตัวไม่มีตนบางทีเขาเอาคลิปเรานะไปเล่นๆสเปะสปะแบบนี้ค่ะมันออกมาจากภูมิปัญญาของเขาทีนี้แม่หนูนาปีนี้แม่หนูนาก็เลย รักตัวเองมากยายนีไม่อยากให้ใครเอาคลิปยายนีไปทำแบบมั่วซั่วแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบในคลิปเราไม่มีความรับผิดชอบในตัวตนของเราหากท่านชอบยายนีรักยายนีก็แค่แชร์ออกไปค่ะถ้าอยากได้ โทษทีค่ะเพราะว่าไม่อยากมีปัญหาที่หลัง นะคะไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะไม่ได้เป็นคนที่ว่ามานั่งเห็นแก่ตัวแต่โตเฮานะฮักเจ้าของเฮาบ่อยากให้เอาให้คนเนี่ยเอาคลิปเฮานะไปเฮ็ดสเปะสปะแล้วไปเปลี่ยนคำพูดเป็นคำพูดที่ไม่รู้จักตัวตนของเราจริงๆแล้วก็บ่มีความรับผิดชอบทีนี้แม่หนูนานะจะดึงศักยภาพของตัวเองว่าฉันคือเพจนี้บ้านฉันอยู่ตรงนี้ตัวตนของฉันอยู่ที่หนูนาสวีเดนแฟนเพจคือตรงนี้ ฉัน อายุ51ปีแล้วอย่าเอาฉันไปเล่นสเปะสปะใครที่เอาคลิปยายนีไปก็อย่าเอาไปเลยค่ะมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรหรอกให้เราไปทำเองไปปรุงแต่งเองจะทำอะไรโชว์ของตัวเองดีกว่ามันมีคุณค่ามากกว่ามันภาคภูมิใจมากกว่า นะคะแม่หนูนาไม่ได้ใจแคบแต่แม่หนูนาแค่อยากให้คนที่เอาไปนะให้เขาไปเกิดพลังให้เขาอยากทำอะไรด้วยวิถีด้วยความคิดของเขาด้วยไอเดียของเขาด้วย sixth sense ของเขามันจะเกิดการภาคภูมิใจมันเคารพซึ่งกันและกันดีกว่า วันนี้แม่หนูนากราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะเดี๋ยวจะไปซื้อผักแล้วมากินอาหารอร่อยให้คุณผู้ชมได้เห็น แล้วก็กราบขอบพระคุณที่แต่งแก้วหน้าม้า <laughs> แต่งแก้วหน้าม้าก็โดน FC ด่ากราบขอบพระคุณนะคะสิ่งที่ด่ายายนีกราบขอบพระคุณกราบแทบเท้าทุกท่าน ค่ะ สวยมากเลยค่ะยายนีอวยพรให้หน่อยวันนี้จะไปคุยงาน วันนี้ จะไปคุยงานเหรอคะจะไปคุยงานวันนี้1ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ2เป็นตัวของตัวเอง3ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องคิดว่าไปคุยงานแล้วจะได้ไม่ได้ค่ะไม่ต้อง กูจะได้ไม่ได้ไม่ต้องไปตื่นเต้น ไปแบบธรรมดาไปแบบ feeling ของเราปกติไปแบบที่เป็นตัวของเรา อย่าไป exciting นะคะอย่าไปรู้สึกกูจะต้องทำให้ได้กูจะต้องทำให้ได้ ข้างในของเราให้มันคงที่ เป็นตัวของตัวเอง power ของเรามันอยู่ข้างในแต่ถ้าเรากูจะต้องได้กูจะต้องได้กูจะต้องได้อย่าเพิ่ง ทำความเข้าใจกับมันก่อนได้หรือไม่ได้เป็นยังไง ได้มันหรือไม่ได้ฉันไม่คาดหวัง ฉันจะไม่คาดหวัง ค่ะมันไม่ได้ก็ไม่ได้ มันได้ก็ได้ แต่ฉันจะไม่คาดหวัง แต่เอาความที่เป็นตัวเขาเนี่ยฟรีเซน พูดอะไรพูดจากตัวเขา ค่ะจากตัวเขาที่เป็นของเขานั่นแหละ ดีถ้าไปคาดหวังมันไม่ได้มันจะเสียใจ คาดหวังไม่ได้ก็จะเสียใจใช่ไหมคะแต่พอไม่คาดหวังอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไม่อย่าไปประเมินค่าตัวเองแบบนั้นอย่าไปวัดค่าตัวเองว่า ได้ แล้วกูเสียใจ ได้แล้วกูดีใจพอไม่ได้แล้วกูเสียใจนะคะอย่าไปด้อยค่าตัวเองให้ใส่อารมณ์ที่แบบธรรมดาของเรา ตัวของฉันนี่แหละจะพิสูจน์ตัวฉันเองทำง่ายๆเบาๆบางๆไม่งั้นมันจะไม่มัน จะ เฉยๆมากกว่าได้ฉันก็ดีใจ ไม่ได้ฉันก็ดีใจ นะคะ เท่านั้นแหละ จุมจีอะไรเนี่ยจุมจีขาเรียกจุมจีเหรอคะ <laughs> เอิ้นจุมจีเฮ็ดหยังเนาะค่ะอันนี้แหละค่ะจุมจีให้มาดามฟอร์มฟิลิปปินส์ อยากรู้ชีวิตยายนีอะไรท่านที่เข้ามาติดตามยายนีใหม่ๆ ก็ไปกดใต้โพสต์ดูได้นะคะทุกอย่างเปิดเผย ทุกอย่างเปิดเผยมันจะอยู่ใต้โพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดเผยอยู่ข้างล่างหมด ยายนีก็ไม่อยากพูดวกไปวนมา โอเคนะคะจุบจุบจับจับจบจวบบ๊ายบายสวัสดีค่ะวันที่28นะคะ ขอบคุณค่ะ ลับๆหล่อๆ <laughs> ไปแล้ว สวัสดีจ้าคืองามแท้มือนี่พี่มหาโชค พี่มหาโชคคืองามแท้มือนี่ งามสุมือแม่เอ้ยวันที่28พอกันนะแม่นะ วันนี้ยายนีสวยจังกราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณขอบคุณทั้งคำติชมทุกสิ่งทุกอย่างแม่หนูนะกราบแทบเท้าทุกท่านขอบคุณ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 ค่ะขอบคุณค่ะ